ระวังป้องกันในเรื่องป้องกันด้วย กันต้นเลย กันต้นเลย กันต้นยา แพ็ค เจ็ดแพ็ค แพ็คละกี่แสนวะเนี่ย ดีไปก่อนเดี๋ยว หนึ่งสองสาม หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดไม่รู้เท่าไหร่ค่อยว่ากันทีหนึ่ง กันต้น
ถามว่ากล้องเรามองเห็นไหม
กำลังพลจะอยู่ แนวป่าริมโขงครับ
วางไว้สามชุด
กำลังสุรมนตรี ท่านผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่หนึ่ง ผู้บังคับการกรมทหารที่เอ็ด การวางกำลังของหน่วย ฐานที่ปฏิบัติการวันที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ท่าเทียบเรือวัดโพชัยเพื่อดูทราบดังต่อไปนี้ครับ สำหรับตรงที่จุดที่ท่านผู้บัญชาการอยู่ บริเวณจุดนี้คือ ของรัฐ
เจออยู่ไหนอยู่
คือระหว่างอำเภอบึงโขงหลงกับอำเภอบ้านแพง ก็ ทราบว่าทีมทหารพรานนะครับร้อยหนึ่งได้จัดกำลังไปซุ่ม เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวที่เราอยากจะได้ตอนนี้คือแอนตี้โดนนะครับ ซึ่งคาดว่าก็น่าจะได้จาก นะครับแล้วก็ลาดตระเวนมาหลายวัน ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่ายามันจะเข้าสู่หนีไปนะครับซึ่งเราตามไม่ทันหรอกนะครับ แล้วก็ เจ้าที่ฐานพราน
อ่า
จับกลุ่มมาเข้ากล้องเลยมา มามามาจับกลุ่มเรามามาเข้ากล้อง สบหน่อยมา
เขาจะน้อยอ่าอันนี้เม็ดแดง ตรงนี้เม็ดแดงฝั่งนี้เม็ดแดง
ใช่ อันนี้ standard
เข้มข้นมาก
ถ้าเข้มข้นเขาก็จะสี
ค่ะสำหรับ ของกลางที่จับกุมได้นะคะ ก็คือทำปฏิกิริยากับชุดน้ำยาทั้งมาคริสแล้ว
หนึ่งล้านสี่แสนเมตรมูลค่าครับซึ่ง จากการที่เหลือรับผิดชอบที่อำเภอแพง
ทำไงจะรู้ว่าเป็นยาบ้าแน่นอน
ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีค่ะ มาควิสแล้วก็ชุดน้ำยาไซมอนนะคะ
นักบอล ยาบ้าสมัยก่อน ทั้งทีมยาบ้าสมัยก่อนเขาเรียกยาม้า ครับยาม้า ยาม้ายาพล
ขอแก้ไอ้สีขอเนี่ย อันนี้ก็ ต้อง ต้องให้ช่วย
เสีย
เรา เราทำบนนี้เลยไหมถ่ายค่ะถ่าย
ท่านรองเรื่องประธานท่านรองเลย